เจ้าภาพผู้มีบุญพามาดูพื้นที่โยมอยากจะถวายสัก100 ไร่ให้เป็นศูนย์กลางการรวมใจของจังหวัดชลบุรี โยมก็มีพื้นที่ประมาณ300กว่าไร่ก็บอกว่าหลวงพี่เลือกเอาเลย300ไร่โยมให้100ไร่หลวงพี่อยากได้ตรงไหนชี้เอาเลยพี่ก็โอ้โหพื้นที่ว่างเปล่าหมดเลยนะชี้ตรงไหนก็เหมือนกันแล้วก็เลยชี้เอาตรงที่อยู่ณปัจจุบันก็เลยได้มีโอกาสบุกเบิกสร้างสถานที่ธุดงคสถานชลบุรีนี้ขึ้นมาระยะเวลาจากวันนั้นถึงวันนี้ก็6 ปีแล้ว พอได้ที่เสร็จรวบรวมบุคลากรได้มา5รูปจากวัดใหญ่วันแรกก็ได้ทำการวัดพื้นที่เลยมาดูว่าจะสร้างอะไรตรงไหนออกแบบมาสเตอร์แปลนทั้งหมดเลยเริ่มต้นที่จะสร้างกุฏิก่อน หลวงพี่มาทุ่งนาฟ้าโล่งหมดเลยก็ใช้เวลา22วันก็มีศาลาขึ้นมาก็ด้วยบารมีของครูบาอาจารย์ได้โครงสภาจากมาแล้วที่เหลือเราก็ไปหาเองแล้วก็ต่อเติมมาเป็นศาลา2หลังใหญ่สามารถรองรับบุคลากรได้100กว่าท่านก็จัดกิจกรรมบวชขึ้นมาแล้วก็อยู่จำพรรษากันในปีแรก113รูป โครงการภาคฤดูร้อนเราก็จัดอบรมสามเณรถึงหน้าที่จะอบรมเยาวชนแล้วก็จัดอบรมเยาวชนควบคู่ไปด้วยแต่ละปีก็มีผู้เข้าร่วมโครงการเกือบ100ทั้งนั้นเลยนะ เราก็มีโอกาสได้ไปทำงานกับโรงเรียนต่างๆกับวัดต่างๆกับชุมชนต่างๆด้วยการลงไปทำกิจกรรมร่วมด้วยถ้ามีโครงการบวชเราก็จะไปร่วมประสานงานกับวัดต่างๆนำเสนอโครงการของหมู่คณะเราได้ไปกราบถวายรายงานท่านแล้วก็เข้าร่วมโครงการร่วมกันส่วนโรงเรียนต่างๆแล้วก็มีโอกาสได้ทำร่วมด้วยอย่างเช่นวีสตาร์เราก็มีโอกาสได้ไปโรงเรียนในรอบพื้นที่เราแล้วก็โรงเรียนในส่วนของอำเภอต่างๆก็มีโอกาสได้ไปทำงานร่วมกันด้วยส่วนของบ้านเมืองก็มาร่วมด้วยในส่วนที่เขารู้และทราบร่วมกัน หลวงพี่มาในที่นี่เราก็รับนโยบายมา1ก็คือมาสร้างสถานที่ให้สามารถรองรับการสร้างบารมีของหมู่คณะเราได้2ก็คือสร้างคนทั้งพระทั้งเณรทั้งเยาวชนทั้งหลายเราก็จะสร้างคนขึ้นมาให้เป็นคนดี3ก็คือรวบรวมพี่น้องนักสร้างบารมีของเราที่มีอยู่แล้วได้มาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้ร่วมกันทุกกิจกรรมก็จะมีคนมาร่วมด้วยค่อนข้างเยอะทีเดียว ต้นสมบัติถือว่าเป็นความเมตตาของหลวงพ่อที่ได้นำมาในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนามาใช้ในการสร้างศาสนสถานของเราให้สมบูรณ์ขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่พักอาศัยเรื่องของอาคารปฏิบัติธรรมและส่วนต่างๆให้สมบูรณ์มากขึ้น2ก็คือเรามาสร้างคนเพื่อผ่านกิจกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นการบวชพระบวชสามเณรและจัดค่ายเยาวชนต่างๆหรือว่าลงไปทำหน้าที่ตามอำเภอต่างๆในจังหวัดชลบุรีรวมกระทั่งเราได้มีการลงไปทำงานเครือข่ายรอบทั้งจังหวัดเลยปัจจัยต้นสมบัตินี้ก็ถือว่ามีส่วนสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจในการที่จะพัฒนาสถานที่แห่งนี้แล้วก็พัฒนาเครือข่ายคนดีให้ยิ่งขึ้นไป